ไปแล้ว
เอาละครับไป
ลงแล้ว เปิดไฟเนี่ย
อืมน้ำไม่ใส่หมวกไปอ่ะ บินบนหัว
ก็อย่างอื่นเลยก็ต้องทำการสำรวจก่อนนะครับสำรวจสัตว์มีพิษนะครับสัตว์เลื้อยคลานงู จากอุโมงค์ที่เราอุโมงค์เก่าอุโมงค์อะไรนะครับ หลายคนบอกนะครับหลายคนบอกว่า เอ่ออันตรายนะครับ ก็มันก็มีความอันตรายอยู่นะครับแต่ว่า ถ้ากลัวตายมันก็ไม่มีกินนะครับคราวนี้
เราไม้แหลมๆ สักคือไม้หนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
เอามาปัก เอาปักปักหน่อยปักไว้เดี๋ยวไฟร้อนตีนหาย ปักไฟ
นะอ่ะ
โอ้ย
ไฟกัดครับ
เฮ้ยนะแต่ไฟไหม้แล้วนะ เออ พอดีเลยช็อตอยู่ในหลุมอะ
ต้นทุเรียนงอกเลยอยู่จนต้นทุเรียนงอกวะ หยุดนาน
ไปงอกในโมงแล้ว
อ่านะเดี๋ยวจะปล่อยไม้ไปนะ
เออ
แทกหัวป้าเขาให้ อ๋อหลายคนนะครับคิดถึงนภันนะครับ
นะตำนานเลยนี่หว่า
เดี๋ยวสักครู่นะครับให้น้าเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเราจะลงไป ดูข้างล่างกันเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างกันนะครับ
ดูดิ
ก็ นี่นะครับเราได้ทำการรื้อดินเก่าออกมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นแร่นะครับ ชั้นแร่ชั้นหินนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นดินนะครับไม่มีพลอยปนอยู่นะครับนี่จะเป็นชั้นแร่นะครับวันนี้นะครับวันแรกนะครับ เรามารื้อหลุมเก่านะครับจากที่พักมานะครับสี่เดือนอันนี้เป็นอุโมงค์ที่ เราขุดมาพบกับ หลุม อีกหลุมหนึ่งนะครับ ขุดมาเพื่อทะลุกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ข้างในอ่ะลองชมนะครับนู่นจะเข้าไปเป็นอีกหลุมนะครับที่ทะลุกันเห็นไหมครับ
เห็นแสง เห็นแสงไหม
เราก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับอันนี้ ก็ดูสำรวจจากดินข้างบนแล้วนะครับก็ยังปลอดภัยอยู่ ยังไม่มีรอยการแตกของหน้าดินลงมานะครับ
นี่ก็หลายคนดูดิ
หลุมนี้มีความลึกอยู่สี่เมตรนะครับประมาณสี่เมตร
ครับ
สองวาหน่อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการหากันเลยนะครับ ชั้นพลอย
ถ่ายให้มา ถ่ายเลย
สวัสดีแฟนเพจคนด้วย
เอ้ย บิดร่วงหัวอีก
หลายท่านหาว่า ไม่มีจริงนะครับไหนเราโกหกนะครับ ก็ลงมาพิสูจน์กันได้นะครับถ้าใจถึงพอกล้าลงพอนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านแฟนเพจทุกท่านนะครับ อืม นี่นะครับส่วนมากพลอยจะอยู่ใต้หินหน่อยๆนี่ นี่ ที่มันเป็นกรอบกรอบนะ ถ้ามีพลอยก็ฟับเลยแหละ
มันจะดังใช่ไหม
อืม เก็บหน้าก่อนเก็บหน้าก่อน อ๋ออุโมงค์นี้พลอยดกด้วยนะ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเจออีกไหม ของมองไม่เห็นนะนะ
เออลมฝั่งนู้นเย็นนี่
ขอเจ้าที่เจ้าทาง เราเอาให้หมดชั้นนะชั้นหิน
อะไรไง
เก็บเรื่อย เอาเป็นชั้นหิน ที่เราเรียกว่าพลอยกวดนะไม่ใช่กวดนะแต่เป็นกรรมวิธีของเขาพลอยกวดเนี่ย คือเราหาชั้นกวดไม่ใช่พลอยชั้นน้ำ
อืม
อืมถ้าข้างล่างอ่ะมันจะเป็นพลอยชั้นน้ำ
อืมคนละอย่างกันใช่ไหม
คนละอย่างกัน หาคนละอย่างกันแต่พลอยเหมือนกันพลอยชนิดเดียวกัน
อืม
ถามว่ากลัวไหม กลัวครับ แต่ก็คือ เราต้องดูแบบ ไม่ให้มีรอยแตก เนี่ยถ้าเพี้ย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 เมื่อกี้เพี้ยแล้ว
เฮ้ย
อ๋อยังยังยังหิน
ยังอ่ะ
เอาโชว์แอลที เอาแบบจ้าๆเลยอะ กล้อง
เฮ้ย
ผ่านกล้องเลยนะ
อืมโอ้ย
อ่า อะไรเฮ้มาไม่รู้ พลอยมันดีนะจะบอกให้
อืม
อืม ดูดีๆบางทีก็หลงกัน พอใหญ่ๆหลงยาก ลงมาก็แวบเข้าตาเลยแหละ ไม่ค่อยเกาะกับดินหรอกพลอย
อืม อืม
ส่วนมากชอบติดหินด้วยนะ
อืม
อืมพลอยเนื้อดีๆน้ำดีๆ แต่ชั้นพลอยมีหินนะโอ้ยพลอยเนื้อดีน้ำดี เนี่ยขึ้นไปนี่ก็หมด ก็หมดหินละ นี่ไม่มีละ อยู่ใต้หินให้หน่อย ชั้นหินเนี่ยอืม
เหรอ
ที่กวบเสียบเสียบเสียบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยชั้นมันเลยเนี่ย
อืม
เพี้ย โดนกับเพี้ย ยาตายายขอสักนิด หินอย่างเงี้ยหินกระบอกอย่างเงี้ย พลอยสวย
มันอยู่ใต้ชั้นเนี่ย
อืม
ใต้หินนะ
แต่ชั้นหินเราก็ต้องหา เพิ่มไปคาอยู่
อืม
มึงทำไรมึงไงกา
หาแมงมัน
ให้ลงไปแทะพลอยมึงลงไปทำไร
ขุดแมงมันหน่อย
หาแมงมัน
อืม
เออตามนั้นนะ
ก้อนดี แต่ยังไม่เจอนะครับ จำกันได้ไหม ตรงเนี้ยก้อนใหญ่เนี่ยกลางอุโมงค์เนี่ย
พี่
เอาเฮ้ย ไม่ใช่หิน
อ๋อมันจะเสียงมันจะดังเงี้ย
เสียงมันจะแชะป่ะนี้ เสียงมันจะเพี้ยเลยแหละ
อืม
มีหินก็จะแซะยากหน่อย ต้องเข้าซอกหินค่อยๆเข้าซอก